โอเคนะฮะวันนี้เรามาดูหัวข้อเลขยกกำลังนะฮะซึ่งเป็นข้อสอบป.6 สอบเข้าม.1 นะฮะข้อสอบข้อนี้ก็เกินหลักสูตรอีกแล้วครับเพราะว่าอยู่ในหัวข้อเลขยกกำลังเลขยกกำลังเนี่ยเราจะไปเรียนกันจริงๆก็คือประมาณม.ต้นนะฮะแต่ข้อสอบแข่งขันต่างๆอย่างว่านะฮะชอบเอาข้อสอบที่เกินหลักสูตรมาออกบ้างนะครับ อ่ะเรามาดูเลย เขาบอกว่า A เป็นค่าของตัวเลขในหลักหน่วยของ3กำลัง 1,000 B เป็นค่าของตัวเลขในหลักหน่วยของ7กำลัง 1,000 ถามว่า A บวก B มีค่าเท่าไหร่นะครับข้อนี้เนี่ยถ้านักเรียนรู้หลักมันก็จะง่ายนิดนึงนะแต่ถ้าไม่รู้มันก็จะยากนะครับหลักการข้อนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนักเรียนลองคิดเลย3กำลัง1ได้3 3กำลัง2ได้9 3กำลัง3ได้27 3กำลัง4ได้81 3กำลัง5ได้243นักเรียนสังเกตครับสังเกตตัวลงท้ายครับตัวลงท้ายเนี่ยอันแรกเราลงท้ายด้วย3เห็นไหมฮะ3 9 7 1แล้วมา3อีกแล้วพูดง่ายๆก็คือมันจะวนกลับมาที่นี่ฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะครับถ้า3กำลัง1ลงท้ายด้วย3เห็นไหม ถ้ากำลัง2ลงท้าย9กำลัง3ท้าย7กำลัง4ลงท้าย1กำลัง5ลงท้าย3กำลัง6ก็จะมาลงท้ายด้วย9กำลัง7ก็ลงท้ายด้วย7กำลัง8ก็ลงท้ายด้วย1พูดง่ายมันจะวนเป็นลูปนะฮะวนเป็นลูป นึกออกไหมฮะมันจะวนเป็นลูปนะฮะมันจะวนเรื่อยๆหลักการก็คืออะไรหลักการก็คือให้นักเรียนเอาเลขชี้กำลังเนี่ยหาร4แล้วดูว่ามันเหลือเศษอะไรถ้าเหลือเศษ0หรือเศษ4เนี่ยเหลือเศษ0เนี่ยนะแสดงว่าลงท้าย1ถ้าเหลือเศษ1ลงท้ายด้วย3ถ้าเหลือเศษ2ลงท้ายด้วย9ถ้าเหลือเศษ3ลงท้ายด้วย7นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เหมือนกันครับนักเรียนเอา 1,000 ตัวนี้หาร4 1,000 หาร4ครับ ได้250เศษ0นะเศษ0ก็คือตัวนี้นั่นเองเศษ0นะเศษ0เศษ4ตัวเดียวกันนะเพราะฉะนั้นตัวนี้แน่นอนเลยครับก็ลงท้ายด้วย1เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่า a ออกมาแล้วครับเพราะฉะนั้น a เท่ากับ1นะเนี่ย โอเคนะฮะต่อไปเรามาไล่แม่7บ้าง7กำลัง1ได้7 7กำลัง2ได้49 7กำลัง3เอา7คูณเข้าไปนะ7 9 63 3ทด6นะ7 4 28บวก6 28บวก6เป็นเท่าไหร่34นะ7กำลัง4เอา7คูณเข้าไปอีกนะ7 3 21 1ทดเท่าไหร่ครับ ทด2นะ7 3 21ได้1ทด2 7 4 28 29 30 0ทด3 7 3 21อีก3เป็น24 7กำลัง5นักเรียนครับผมไม่รู้แล้วครับเอา7คูณหลักสุดท้ายเลย7คูณ1ได้7เหมือนกันนะมันจะวนอีกแล้วครับเห็นไหมฮะ ลงท้ายด้วย7 9ดูตัวสุดท้ายนะ7 9 3 1 7แสดงมันวนกลับขึ้นมานี่อีกแล้ว แสดงว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครบ4ปุ๊บมันจะวนกลับนักเรียนก็เหมือนเดิมเลยเอาพันหาร4เหลือเศษ0เศษ0ก็คือเศษ4นั่นเองใช่ไหมพอหาร4อ่ะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลงท้ายด้วย1อีกแล้ว สรุป <coughs> b ก็เท่ากับ1นั่นเอง โจทย์ถาม a บวก b ตอบ2เรียบร้อยครับ นะฮะข้อสอบประเภทนี้เนี่ยจะออกได้ทั้งระดับป.6 สอบเข้าม.1 ม.3 สอบเข้าม.4 เพียงแต่ถ้าเป็นม.3 สอบเข้าม.4 ตัวเลขมันจะซับซ้อนมากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะฮะหลักการนี้ดูให้ดีๆใช้เยอะพอสมควรนะครับโอเคนะครับ